ครับ เดี๋ยววันนี้มาผัดเผ็ด หน่อไม้ใส่หมูสับนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยมากเลยครับ สำหรับลูกอีสานอย่างยศพัฒน์ แง่ว หน่อไม้สับ หน่อไม้สับนี่ <coughs> ผมขอแนะนำนะครับได้ว่า มันต้องเป็นแบบทำแบบอีสานอีสานนะครับแล้วไปดองแต่ทีนี้เราดองเสร็จเนี่ย เราต้องไปล้างน้ำให้สัก 3-4 น้ำนะครับเพื่อให้ความ เปรี้ยวมันออกไปเยอะๆหน่อย ว่าถ้าเราไม่ล้างก็ ท้องมันจะเสียท้องจะเสียนะครับต้องล้างสักหลายๆน้ำนะครับเราพักไว้ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราไปพักกันดีกว่าโม้มากเดี๋ยวคนรู้มากอีกนะครับมีคนรู้มากด้วย คนบอกโอ้โห ปากแป้วๆ อันนี้ผมใช้อะไรนะน้ำมันองุ่นนะครับ องุ่นชอบมากแต่ว่า มรกตไม่ไหว กลิ่นมันแรง กลิ่นมันแรงมาก จำไว้ครับ การทำอาหารเราต้องพิถีพิถันนะครับ เราต้องตำพริกเองอะไรเองครับนั่นคือของแท้แต่ถ้าไปซื้อพริกมาเนี่ยโอ้โห สู้เราทำเองเลยครับอร่อย นะตักให้เห็นเลย ครับ ให้หอม ไป3 บ้าน 7 บ้าน เป็นไฟแรงเลย วันนี้เขาใช้ทัพพีนะครับเตาหลิวก็มีแต่ไม่ใช้ เพราะเกิดมาก็มีเตาหลิวอ่ะเอ้ยมีแต่ทัพพีอ่ะไม่มีเตาหลิวอ่ะ เตาหลิวมันเกิดทีหลัง ส่วนมากมีแต่ทัพพี เห็นไหมพี่น้อง ทำ ไอ้ ไม่ต้องรู้ไปทำอะไรก็ไม่ต้องรู้ เอาที่เราถนัดกินทำกินนะครับ ใช่ไหม ครัวไม่สะอาดมากต้องเช็ดหน่อย ไม่ใช่หรอกเพื่อไม่ให้เชื้อโรคมันเข้ามาก <laughs> ว่าไป ก็คือให้มันผัดหอมนะ ตอนนี้ผมใช้ไฟแรงอยู่แล้ว จากนั้นนะจ๊ะเด้อ หมูสับใส่ลงไป หมูสับใส่ลงไปเลย จากนั้นผมจะใส่ดอกไม้ไปหน่อไม้นะครับเด้อ ใส่ไปไม่หลายแล้วเอาพอดีพอดี ใส่หลายมันนั่นหลาย เพื่อการกระดาษนะครับใส่น้ำไปก่อนแล้วมันจะไอนะครับ เพื่อชาวบ้านเขาจะ เขาเราก็ใส่นี่ไปก่อน เพื่อน้ำล้างครกนะครับ ปล่อยมันสักครู่นะครับ เดี๋ยวค่อยปรุง ปล่อยให้หน่อไม้มันคลายออกก่อนนะครับ ปรุงเร็วมันจะไม่ดี ปรุงเร็วมันก็ไม่ดีนะครับ อย่าว่าอย่างนี้เลยครับผมขอแจมมันไม่ได้มีในสูตรหรอกครับแต่ผมชอบแบบนี้ครับ ผมขอใส่มะเขือหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือความชอบส่วนตัว ความชอบส่วนตัวนะครับ รสชาติเป็นไงไม่รู้นะครับปรุงก่อน น้ำปลา ผมทำแบบให้ไอก็ได้นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับเพราะว่ามัน โดน อย่างมีค่าต่อกัน แม็กกี้ เครื่องปรุงรสหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ชูรสเลย หัวร้านคนทำในหัวร้านเลย หัวร้านคนทำก็หัวร้าน น้ำตาลนิด ใช้น้ำตาลทรายนี้ โอ้ ไม่ใส่ไม่ได้แล้วก็จะด่าเขาบอกว่าต้องมีซอสหอยหน่อยซอสหอยไม่เกี่ยวนะครับไม่มีก่อนมีซอสหอยแล้วครับไม่มี ไม่เกี่ยวเลย นะครับ เพื่อสีมันออกนิดหน่อยครับสีออกนิดหน่อยใส่ ซีอิ๊วไปหน่อยนึง จริงๆไม่ชอบหรอกชอบซีอิ๊วแบบนี้ธรรมชาติอะ ขอเร่งไฟสิครับ ยอด การทำกับข้าวทุกครั้งเราชิมนะครับพี่น้องเด้อชิมเด้อไม่ชิมไม่ได้เด้อชิมก่อนเด้อ ชิมก่อนเด้อชิมก่อนเด้อ โอ้ very good ยอดเลย รสชาติร้อนแรงนะครับ รสชาติจะร้อนแรงจริงต้องใส่นี่ครับพริกไทยครับเด้อ โอ้กินข้าวเจ้าร้อนๆนี่แกเอ้ย ไม่จะบอกใครเลย ไอ้นี่ให้ไอ้นี่มันออกครับให้ พริกไทยมันออก นี่ เข้มๆนะครับ โอ้ ยอด แนะนำนะครับเด้อกินข้าวสวยร้อนๆข้าวปึ๊กเลย ปิดไฟเลยพี่น้อง ปิดไฟเลย โอ้อร่อยสุดยอด เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินร้อนแรงสไตล์แบบผมนะครับคนอื่นที่กินไม่ต้องร้อนแรงกินไม่ได้เผ็ดๆเนี่ยไม่ได้ ห้ามทำ แต่ต้องกินแบบ ถ้าจะชอบกินแบบผมเนี่ย ต้องแบบนี้เลย สไตล์ต้องร้อนแรงนะครับ บุคลากินแบบแรงๆครับไม่มีหรอกจืดๆจางๆเนี่ย ต้องแบบ โอ้โห ต้องนักแบบกินแล้วหูอื้อเลยนะ เราทำแบบบ้านๆครับ ชุบ ชุบ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพรา หมูสับใส่หน่อไม้ดองแล้วก็ นี่ครับพิเศษ มะเขือ <laughs> อร่อย ขอบคุณนะครับจบคลิปสวัสดีครับ โอเค จบกันแค่นี้ครับเดี๋ยวผมไปกินกันนะครับสวัสดีครับ